ประกอบรถครับ
เอาไผบอกสูประกอบกูสิล่างอยู่ไหม
เอา
กูสิรีวิวอยู่นี่ไหม
ให้ลือไหมบ่
ลื้อเลย
โอ้
สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมจะไปดูน้องๆเขาทำงานที่หลังบ้านนะครับทีนี้เขากำลังจะประกอบนะครับแต่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับผมจะทำทีไปดูเขานะครับเขาจะทำอย่างหน้าที่หน้าตายังไงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะไปดู นะครับน้องๆนะครับที่ทำ รถอยู่หลังบ้านนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับ isuzu d'max นะครับเราไปดูกันครับ นี่ครับเข้ามาถึงแล้วนะครับ พี่ภูมิทำอะไร ทำอะไร
รถครับ
เอาไผบอกสูประกอบกูสิล่างอยู่ไหม
เอา
กูสิรีวิวอยู่นี่ไหม
ให้ลือไหม
ลื้อเลย
โอ้
โอ้ยไผบอกเดี๋ยวนี้ว่านั่นยังสิรีวิวพร้อมเพื่อนให้เขาเบิ่งอยู่นี่เด้
เตรียมประกอบแล้ว
ล่างเบิดเราบ่
บัวแล้ว
ลื้อไหม โอ้ย
เตรียมประกอบ
มาบ่ทันนี่ บ่ฟังเลยบ่ฟังฝ่าฟังถามหมอกถามมือเลยสูนี่
พุ่มมือนี่ว่า ไปไทยลือไหมเจ้า นั่นแหละ ลือทางไหนก่อน
นะครับผมก็ได้ลองพูดไปแล้วนะครับมันก็เฉยๆนะครับมันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ ใช่ไหมพี่ภูมิ มีความรู้สึกไหนบางกี้นี่ สิลื้อไหมหรือบ่ได้ลื้อ
บ่แม่นเฮ็ดแล้วเบิดแล้วนะ
<laughs> นะครับผมก็รอทดสอบนะครับน้องๆว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ แสดงว่าเขายังอารมณ์ดีในการทำงานนะครับเขาไม่เหนื่อยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับ เขาก็จะลื้อให้อีกรอบนะครับ <laughs>
โดนพ่นในไหนของผม
Isuzu D-Max นะครับตัวนี้เป็นตัวซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับ
ทันแล้วบ่นี่
ข้างในนี้ทำหมดแล้วนะครับ
ทันแล้วบ่นี่
ใช่ไหมพี่บูม
ครับเรียบร้อยครับ
พี่ศุภชัยทำหมดแล้วใช่ไหม เรียบร้อยเนาะสะอาดเนาะ
เฮ้ยสุดยอด อีซูซุนี่สะอาดที่สุดเนี่ย
ตัวนี้พวงมาลัยเราเอาไปทำใหม่นะครับลูกค้าเราทำใหม่เราล้างนะครับทำความสะอาดจริงๆให้กับลูกค้านะครับ เมื่อวานบ่พุ่มล่าง ตัวล่างผู้เดียวเมื่อวานนี่บ่
หลังผู้เดียวครับไปไทยบ่ซวยเลย
โอ้พี่ศุภชัยบ่ซอยเลย
ถือเลขไปอาลาด
<laughs> เงือดไหล นะครับเราก็มาดูนะครับกับเจ้าตัว Isuzu Super Titanium นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว ปี 2011 นะครับก่อนจะเป็น All New นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายยางดีสีเส้นนะครับลูกค้า Isuzu D-Max คันนี้ เราทำภายในก่อนนะครับ ภายนอกเรายังไม่ได้ทำนะครับผมก็ยังไม่ได้รีวิวเพราะว่ารถเข้ามาหลายคันนะครับแล้วก็ทำกันทีละคันนะครับ Isuzu คันนี้นะครับได้เดิมนะครับผมมีทำสีอยู่จุดเดียวนะครับนี่ ด้านนี้นะครับเคลียร์สีมานะครับเคยเคลียร์สีมานะครับลูกค้าบางๆนะครับไม่มีชนหนักนะครับผม ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับการันตีได้กระจกเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้คือแผงอะไรนี่
อ๋อ ยกเสียงติดมาใหม่ ยกเสียงมากับรถ
โอ้ ตัวซีลกระจกทีนี้ก็เดิมโรงงานมาเลยนะครับลูกค้าเดิมโรงงานเลย
ลืมบอกว่าเอากาวสองหนามาความ เออยุ่นี่ นี่อยู่ไอ้ไปติดใส่กาวสองคน
เราไปย่างมาใหม่ เอามีโม่ใส่หลังบ้านกับหน้าบ้านนะครับห่างกันประมาณกิโลหนึ่งนะครับ
เขาพัฒนาแล้ว
<laughs> ว้าวคือเนาะพี่ภูมิเนาะ
กลับมาเลย
ดูให้ดูดีๆเลยครับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เต็มๆให้ชมนะครับลูกค้าเดี๋ยวรีวิวให้เต็มๆให้ชมเพราะว่าตอนนี้นะครับ จะทำการรื้อการล้างนะครับ ล้างภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับอีกคันหนึ่งนะครับของ Honda Jazz นะครับอีกคันหนึ่งกับของ Honda Jazz Honda Jazz ล่างไปไทย
มันฝนตกมันบริล่า
ยังทำไม่เสร็จนะครับ
ข้างในก็รอเรือแต่ประกอบ
ยัง นะครับก็เหลือจะประกอบภายในเดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้เป็น Isuzu Super Titanium นะครับตัวนี้ ยางดี4เส้นลูกค้าสนใจ ก็รอติดตามนะครับว่ารถคันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับล้อแม็กมียางดี4เส้นเลยนะครับลูกค้าขอบ16นะครับล้อแม็กมีรอยเดี๋ยวผมไปปัดสีใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนล้อแม็กครับเป็นขอบ16เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นตัว ใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรา รอชมนะครับรอชมคันนี้ด้วยนะครับผมลูกค้า ถ้าอยากสอบถามเกี่ยวกับรถคันไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0626966229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ นี่อย่างไงแต่ปี63พุ่น โอ้ย เดี๋ยวเราไปดู Honda Jazz กันครับ ส่วน Honda Jazz ของเรานะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับลูกค้าด้านหลังแต่ หลังเต็นท์รถเราเลยนะครับต่างหลังเต็นท์นะครับได้ทำความสะอาดนะครับภายในนะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับลูกค้า เราล้างทำความสะอาดอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้ให้ความสะอาดให้กับลูกค้านะครับคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับลูกค้าดูเครื่องไม้เครื่องมือแต่ผมไปให้ไปทำ Isuzu D-Max คันนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับคันนี้ผมรีวิวไว้แล้วนะครับเคยรีวิวไว้แล้วนะครับเรากลับมาทำนะครับเมื่อว่างเราก็จะทำให้กับลูกค้าก่อนนะครับแล้วค่อย ขายนะครับผม บางคันนะครับเราล้างยังไม่เสร็จลูกค้าจองก็คือ ก็ได้ขายไปเลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาติดตามลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ